ลงมาวะ
อ่ะลงยังไงอ่ะลงยังไง เอาขาลงมา ก้นลงมาก่อน ขาค่อยๆย่อน เออเออเออลงไม่ได้เออ นู่ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ไม่มีคนช่วยหรอกนะ ปีนไปเองนะ ค่อยๆลงมา
อลินลงมาเร็ว
ลงมาว่ะ อลิน
อลินลงมา
อลินแม่ให้อภัยแล้วลงมาลูกหาวิธีลงไม่ได้
อลิน ลงมา ลงมาเร็ว อยากหัว
ลงมามาลูก